สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังรับชม คลิปอยู่นะตอนนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการดาวน์โหลด app djifly นะครับ ผ่านระบบ Android นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เข้าไปที่ Play Store แล้วนะครับ หา แอป djifly ไม่เจอนะครับ นะฮะไม่มีนะครับ ถ้าเป็นของiPhone นะครับหรือ iPad ก็จะ มี djifly นะครับแต่ของ Android ไม่มีนะครับเมื่อไม่มีใน Play Store นะครับแล้วก็มีวิธีแก้ไขนะครับหรือวิธีการดาวน์โหลด อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการ เข้าไปที่หน้า Google นะครับ Google Chrome นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทำและดาวน์โหลดให้ดูนะครับ โอเคนะครับให้เพื่อนๆนะครับ กดมาที่ตรงนี้นะ Google Chrome นะครับแล้วก็ ค้นหาคำว่า djifly นะครับ DJI นี่นะหน้าแรกเลยนะครับกดเข้าไปเอา ขอโทษนะครับ ก็เราก็จะเจอหน้าแรกเลยนะครับหรือบรรทัดแรกนะครับ จะเขียนว่า djifly Download Center นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะบอกให้เราดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมออกตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น ข้อมูลนะครับ ว่าโทรศัพท์รุ่นไหนนะครับเวอร์ชันไหนที่สามารถ รองรับ djifly ได้นะครับ ของ Android ก็ตั้งแต่เวอร์ชัน11 เป็นต้นไปนะครับ ขอโทษนะของ iOS นะครับตั้งแต่เวอร์ชัน11 เป็นต้นไปนะฮะ แล้วก็ของ Android ก็ เวอร์ชันนะครับ6นะฮะ 6.0 นะครับผม นี่นะครับ iOS เวอร์ชัน 1.6.8 Android V 1.6.8 นะครับมันก็จะบอกตรงนี้เลยนะครับถ้าใคร เข้ามาหน้านี้ก็ลองมาศึกษามา ดูเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ แล้วก็กดมาตรงนี้เลยนะครับ คำว่าดาวน์โหลด Android นี่นะกดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับกดไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ทางระบบก็จะทำการดาวน์โหลดให้เรานะครับ มาดู เวลานะครับในการดาวน์โหลดว่า เหลืออีกกี่นาทีนะครับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถึงจะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็รอสักครู่นะครับเพื่อให้ดาวน์โหลดเสร็จนะครับแล้วก็จะ ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นของแท็บเล็ตซัมซุงนะครับ Samsung A7 นะครับ แต่วิธีนี้ก็สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ ทั่วไปนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ต้องเป็นรุ่นที่รองรับนะครับ การดาวน์โหลดเร็วหรือช้านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆด้วยนะครับ พยายามให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่า ถ้าสัญญาณมันช้านะครับ มันก็จะทำให้การดาวน์โหลดช้าไปด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับ ใกล้จะดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ 98% แล้วนะครับ ก็รอประมาณ หลายนาทีอยู่นะครับ ประมาณ 5 นาที สัญญาณเน็ตน่าจะช้านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลด ลิงก์นะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งแอปนะครับ แล้วก็กดไปตรงนี้เลยนะครับ กดไปที่ลิงก์เลยนะครับ แล้วก็รอนะครับ ติดตั้งนะครับ กดติดตั้งนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ไม่นานนะครับ โอเค เราติดตั้งเสร็จแล้วเราก็เปิดนะครับ แต่บางโทรศัพท์บางเครื่องนะครับ หรือโทรศัพท์ของใครที่ยังไม่ได้กดอนุญาตแอป ก็ต้องกดอนุญาตแอปก่อนนะครับ อันนี้ของผมกดอนุญาตแอปล่วงหน้าแล้วนะครับ ตั้งค่าทั้งหมดนะครับ อนุญาตให้ djifly เข้าถึงตำแหน่งอุปกรณ์ของคุณหรือไม่นะครับ กด ขณะใช้แอปนะครับ ให้ djifly เข้าถึงนะครับตำแหน่งรูปภาพสื่อและไฟล์อื่นๆในอุปกรณ์หรือไม่นะครับ อนุญาตไปเลยนะครับ แล้วก็รอนะครับ ง่ายๆเองนะครับในการติดตั้งในระบบ Android นะครับผม เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าหลักของ djifly นะครับ แล้วก็กด skip ไปเลยนะฮะ กดถัดไปครับ โครงการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ DJI นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ เข้าร่วมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ กดลงทะเบียนก่อนนะครับ อันนี้ของผมก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใส่อีเมลได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะกดถัดไปนะครับ ให้เพื่อนๆดูข้างล่างนะครับ มันจะมี ช่องสี่เหลี่ยมให้เรากดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเรานะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดล็อกอินเลยนะครับ โอเค กดล็อกอินนะครับ เมื่อกี้ผมใส่รหัสผ่านผิดไปนิดนึงนะฮะ กดบันทึกรหัสผ่านนะครับ กดถัดไป กด ตกลงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของ djifly นะครับ ตรงนี้ก็จะ ดูรูปภาพนะครับ ที่เราได้บันทึกไว้จากตัวโดรนนะครับ หรือจากแอปนะครับ เราก็สามารถเข้าตรงนี้แล้วก็สร้างวิดีโอได้นะครับ นี่นะฮะ โอเค ผมจะพาคุณผู้ชมเพื่อนๆไปขั้นตอนต่อไปนะ เมื่อเรามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ มันให้เราทำอะไร คำแนะนำเชื่อมต่อและการเปิดใช้งานเคล็ดลับด้านความปลอดภัยในการบิน สอนบินตกลงไปนะ อันนี้เรายังไม่เชื่อมต่อกับตัวโดรนนะครับ มันก็จะให้เราเลือกว่า เราจะใช้โดรนรุ่นไหนนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะ เปิด ครับ ของผมจะเป็นสาย Type C นะครับ โอเค แล้วก็กดเปิดเครื่องนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากดเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปิดรีโมทครับ เมื่อเราเชื่อมต่อกับรีโมทนะครับ ทางแอปมันจะประมวลผลให้เราเองนะครับ นะผมกดออกก่อนนะครับ เอา ขอโทษนะฮะ ลืมไม่ได้เสียบ นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูนะ อนุญาตให้ djifly เข้าถึง DJI RC N1 ไหมนะครับ แล้วก็กด ติ๊กถูกแล้วก็กดตกลงนะครับ กดติ๊กถูกกดตกลงนะครับ จากนั้น ทางแอปนะครับ ก็จะนำเรามาสู่หน้านี้นะครับ ก็จะเป็น รูปของตัวโดรน DJI 2S นะครับ แล้วกด Go Fly นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่การ์ดนะครับ ก็ ออกก่อนนะฮะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เห็นไหมฮะ สักครู่นะครับ ไม่รู้ว่าอะไร ไม่รู้อะไรผิดพลาดนะครับ สัญญาณภาพมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็ การติดตั้งแอปนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อโดรนก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมารีวิวอะไรอีกเกี่ยวกับ DJI Air 2S นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้เอามาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสงสัยหรือ อยากสอบถามนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้อง ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ